แล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับอาหลายเหมือนเดิมนะครับ
ไม่ สวัสดีก็ ตอนนี้อยู่กับฆาตกรต่อเนื่องครับผมคืออะไรแล้ววันนี้
ไม่ใช่ครับ ผมไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องครับ
นี่คือพี่น็อตหวัดดีหน่อยพี่น็อต
ใช่ครับ
พี่น็อตทำไมเราถือคลิปไว้ข้างหลังอ่ะ
ใช่ครับอ้าว
อ้าว
ผมไม่ได้พยายามตีแต่คนมาตีผมก่อนใช่ไหม
น้ำเกมอ่ะไม่ยอมไง
เอาเดี๋ยว ผมจะท
แต่ว่าตอนนี้พี่ ไร
ำอะไรยังบางอย่างครับ
ไม่รู้เกมไหมครับว่าโหลดยังไง
เอาละครับ คุณผู้ชมทุกท่านอาจจะรู้จักเกมไหมครับนะครับเพราะว่าผมจะเอา EP 3ครับ
AP 1วันนี้ผมจะมาเล่นเกมไหมครับพี่น็อตแล้วก็
แล้วก็นี่ครับ
ผมขอเอาไม้สีกลางแล้วกัน
อยู่ใกล้ๆกันนะ
น้ำเกม
ขอตัดต่อก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ดูเหมือนว่าช่องเราจะมีปัญหานะครับ โอเคครับ กลับมาใหม่แล้วนะครับตอนนี้ผมเริ่ม
ไม่
คุณนายออกจากเกมแล้วนะครับ
กำลังจะได้ของอยู่เลย
ถ้าคุณหลายออกจากเกมแล้วผมจะออกเหมือนกันครับ ไว้ EP คือนี่มันอาจจะเป็น EP ที่สั้นที่สุดที่ผมเคยลงมานะครับ แต่ผมก็รู้ดีนะครับว่าคุณหลายเขาแบตหมดแล้วนะครับ ก็ขออำลาแต่ เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ